มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อพื้นที่สีแดง พรุ่งนี้เจอฝนถล่มหนักเช็คเลยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณ ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองระยะนี้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคใต้นะคะจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง และจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกรรโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ